สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตู้แบ่งปันบอนสีราคาเบาๆกันเช่นเคยนะครับ ก็มีหลากหลายราคานะครับ เดี๋ยวเริ่มจากราคา 30 บาทนะครับ เห็นลูกค้าถามกันอยู่นะ เริ่มจากต้นนี้นะครับ 30 บาท อันนี้เป็น อะไรนะ มณีเมืองนนท์แผงนะครับ ติดด่างมานิดหน่อยนะต้นนี้ ก็เอาที่ 30 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ด่างใบกลมนะครับ ตัวนี้เขาจะกัดชมพูอ่อนๆมานะ ก็เอาไปที่ 30 นะครับ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ใบกลมเหมือนกัน ต้นนี้เริ่มกัดด่างมาแล้วนะครับ ต้นเบ้อเร่อเลยครับ ล้นกระถางสี่เลยนะ ก็ไปที่ 30 นะครับ ลูกไม้ใบกลมนะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะครับ สีเข้มๆเลยนะ ก็ไปที่ 30 บาทครับ กัดสีแจ่มๆเลยครับ ลูกไม้ไก่ อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงนะครับ ผ่าแผงมาจาก เศรษฐีอะไรนะ ผ่าแผงมาจากเศรษฐีอะไรสักอย่างพ่อค้าลืมนะครับ เอาไปที่ 30 นะ ตัวนี้เขาเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะ เศรษฐีเงินล้านครับ ผ่าแผงมาจากเศรษฐีเงินล้านนะ ตัวนี้เป็นถ้วยอัคนีนะครับ นี้เริ่มกัดด่างมาแล้วนะ เป็นบอนกาบนะครับ ก็ไปที่ 30 บาท ถ้วยอัคนี ตัวนี้เป็นเกาะเกร็ดแผงนะครับ แผงกัดเม็ดเข้มๆมาแบบนี้นะ ก็ไปที่ 30 บาทครับ เกาะเกร็ดแผง ตัวนี้เป็นรัตนเทพนะครับ ฟอร์มแข็งแรงเลยครับ ไม้อยู่ในกระถางสี่นะ รัตนเทพก็ไปที่ 30 บาท จบไปหนึ่งถาดนะครับ 30 บาท มีอีกหนึ่งถาดนะครับ 30 บาท อันถาดนี้ก็ 30 นะครับ ตัวนี้เป็น เหนือดวงกัดด่างมานะครับ ยังไม่ป้ายนะ ก็เอาไปที่ 30 บาทนะครับ เหนือดวง ตัวนี้เป็นเพชรพระนครนะครับ หน้าเข้มๆเลยนะ ตัวนี้ติดด่างมาแล้วนะครับ ก็เอาไปที่ 30 บาทครับ เพชรพระนคร ตัวนี้เป็นนางฟ้าจำแลงนะครับ ก็เอาไปที่ 30 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมชมพูนะครับ ติดด่างมานิดหน่อย มีหลอดใหม่มาลุ้นด่างได้นะครับ ไม้ตัวนี้ผมขายค่อนข้างแพงด้วยนะ แต่ตัวนี้ติดด่างน้อยนะครับ เอามาแบ่งที่30 บาท ตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้ของรัตนเทพนะ ก็ไปที่30 บาทครับ ตัวนี้เป็น กาคาบพริกที่ผ่ามาไม่ป้ายนะครับ เขาออกหน่อมาเต็มกอนะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะครับ มี อย่างต่ำ หน่ออย่างต่ำประมาณ3หน่อต้นแม่ด้วยเป็น4ต้นนะครับอยู่ในกระถางเดียวก็ไปที่30นะครับหน้าเข้มๆเป็นกาคาบพริกแผงไม่ป้ายนะ อันนี้เป็นลูกไม้ลายคล้ายอึ่งนะครับติดด่างมานิดหน่อยนะต้นนี้ก็ไปที่30 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ด่างเปอะๆนะครับ เริ่มเปอะๆหน้าเข้มๆนะครับตัวนี้ก็ไปที่30 บาท อันนี้เป็นพรพุทธะนะครับ นี่ด่างเหลืองกระจายกระจายแบบนี้นะครับพรพุทธะก็ไปที่30 บาท ตัวนี้เป็นทองล้นฟ้านะครับตัวนี้ติดด่างมาใบนี้ใบเดียวนะแล้วก็มีใบอื่นก็จะติดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เอามาแบ่งไปที่30นะครับทองล้นฟ้า ไปผ่าไล่ดูนะครับ ต่อไปราคา40 บาทนะครับ นี่40 บาทนี่เป็นกาข้าวพริกตัวนี้ป้ายมาสวยเลยครับ กาข้าวพริกตัวนี้ไปที่40นะครับ นี่เป็นร่ำรวยนะครับร่ำรวยป้ายสวยๆทุกใบนะครับตัวนี้ก็ไปที่40 บาท อันนี้เป็นดาริกานะครับมี2ต้นใน1กระถางนะครับ อีกต้นหนึ่งด่างสวยๆอีกต้นหนึ่งเป็นลุ้นด่างนะครับก็เอาไปที่40 บาทนะครับดาริกา ตัวนี้เป็นสบายจันทร์นะครับนี่ติดด่างมาแทบทุกใบเหมือนกันนะสบายจันทร์ ก็ไปที่40 บาทนะครับ หนุมานคลองเมืองครับตัวนี้ก็ไปที่40 บาท อันนี้เป็นทองจันทร์นะครับทองจันทร์ตัวนี้ก็ด่างทุกใบนะครับด่างทองกระจายกระจายนะ ก็ไปที่40 บาท อันนี้เป็นดาวประกายพฤกษ์นะครับเหลืองมาสวยๆเลยนะก็ไปที่40 บาทครับดาวประกายพฤกษ์ หลวงพ่อพูนนะครับนี่ เป็นใบหอกชมพูหวานนะครับ หลวงพ่อพูนก็ไปที่40 บาท อันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะครับ ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะนี่ใบนี้ก็ด่างมาสวยๆนะครับ ก็ไปที่40 บาทนะ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ หลวงตาเมือง มนบางแสนนะครับนี่มนบางแสนตัวนี้เหมือนจะแผงนะครับ แผงออกมาใบ ยาวๆนะ มนบางแสนต้นนี้ก็ไปที่40 บาทนะครับป้ายสวยๆ มาดูถาดนี้กันต่อครับถาดนี้ก็ราคา40 บาท ตัวนี้เป็นมือทองนะครับ มือทองสวยๆเลย ก็ไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็น ซับพนมป้ายนะครับ ซับพนมสวยๆตัวนี้ก็ไปที่40 บาทนะครับซับพนม นี่ซับพนมมี2กระถางนะครับ เป็นซับพนมป้ายนะเขาจะไปป้ายแบบนี้นะครับ หน้าเข้มๆนะ กระถางละ40 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมกัดด่าง เป็นไม้ก้านแข็งแรงครับไม้ตัวนี้ ก็ไปที่40 บาทนะครับ ปีศาจลูกตานะครับตัวนี้ติดด่างน้อยด่างไปปลายใบนะครับตัวนี้ก็ไปที่40 บาทนะครับ ใบเป็นลูกใบลูกตาลเลยนะ บอนกาบขนนกครับบอนกาบทวิภพนะใบเขาเหมือนขนนกนะครับ ก็ไปที่40 บาทนะครับ ทวิภพนะ อันนี้เป็นหยกราชินีนะครับด่างเหลืองสวยๆเป็นไม้ใบกลมนะ ก็ไปที่40 บาท ตัวนี้เป็นบูเบิร์ดนะครับบูเบิร์ดไซส์แข็งแรงเลยนะก็ไปที่40 บาทครับ พุทธคุณนะครับพุทธคุณก็ไปที่40 บาท ถาดนี้ก็40 บาทนะครับ อันนี้เป็นหอกคาตานะนะครับสวยๆก็ไปที่40 บาท พระนางสุจิตตาครับกัดสีมาสวยๆแล้วก็ไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็น แตงโมจินตลานะครับนี่กัดแดงมาแล้วนะ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ฟอร์มแข็งแรงก็ไปที่40นะครับแตงโมจินตลา ตัวนี้เป็นไก่สวนแตงนะครับไก่สวนแตงกัดสีมาแล้วก็ไปที่40 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกชมพูนะครับใบหอกหวานๆก็ไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็นวันเสาร์นะ ใบกลมเข้มๆครับ 40 บาท ตัวนี้เป็นพิษชมพูนะครับ ฟอร์มใบดกๆเลยนะ พิษชมพูก็ไปที่ 40 บาท พันท้ายนรสิงห์ครับ กัดสีมาแล้วก็ไปที่ 40 บาท ตัวนี้เป็นไตรลงสยามนะครับ ก็ไปที่ 40 บาทครับ ตัวนี้เป็นเดทินี่นะ ฟอร์มโตๆแข็งแรงนะครับ เดทินี่ก็ไปที่ 40 บาท ต่อไปจะเป็นไม้ราคา 50 บาทนะครับ อันนี้เป็นนราทัศน์ครับ กระดูกสวยๆเลยนะนราทัศน์เป็นไม้โชว์กระดูกนะครับ กลับไปที่ 50 บาท ราศีสิงห์ครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้สวยอีกหนึ่งตัวครับ ราศีสิงห์กลับไปที่ 50 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับ เป็นลูกไม้ด่าง <coughs> โทษทีครับ เป็นลูกไม้ด่างขาวเม็ดชมพูนะ นี่ใบใหม่มาหลอดใหม่มาก็ด่างสวยขึ้นมาเลยนะครับ ก็ไปที่ 50 บาทนะ ใบล่างๆนี่เขาจะทิ้งแล้วนะครับมาเด็ดออกไปเลยดีกว่า เป็นใบแรกๆเขานะครับ อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะครับ น้องนนท์ต้นนี้ก็ไปที่ 50 บาทครับ เป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะครับ 50 บาท แผงดังขาวนะ ตัวนี้เป็น มณีเมืองนนท์แผงนะครับ เอาไปที่ 50 บาทพ่อค้านึกลืมชื่อนะ อันนี้เป็นหมอชาญยุทธนะครับ ใบกลมๆป้ายสวยๆนะครับตัวนี้ไซส์แข็งแรงเลยครับ ก็ไปที่ 50 บาท ดาราลายไฟครับหน้าเข้มๆก็ไปที่ 50 บาท กิตติมาศครับป้ายมาสวยๆตัวนี้ก็ไปที่ 50 บาทครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ๆครับ ชื่อว่ามาดนพคุณนะ กระถาง 4 นิ้วแต่ว่าไซส์เขาล้นใหญ่มากๆแล้วนะครับ ก็ไปที่ 50 บาทนะครับ มาดนพคุณนะ ตัวนี้เป็นเพชรสุวรรณโชตินะครับ ก็ไปที่ 50 บาท มณีล้อมเพชรแผงนะครับ ตัวนี้แผงออกไปป้ายนะ ก็ไปที่ 50 บาทนะครับ อันนี้เป็น มหาชัยนะครับ มหาชัยก็ไปที่50 บาท บังเกิดเกล้าครับบังเกิดเกล้าก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นพิมานประกายดาวนะครับ เป็นไม้ฟอร์มกอเลยนะ มี3ต้นนะครับกอนี้ ปลายสวยทุกต้นเลยครับ พิมานประกายดาวก็เอาไปที่50 บาทพอครับ แบ่งๆไปเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นสายพระเนตรนะครับ มีหน่อมาแล้วนะสายพระเนตร กัดสีมาสวยๆนะครับ แต่ไม้อยู่ในกระถางสี่นะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนเอานะ ไม้ฟอร์มแข็งแรงเลย เอาไปที่50 บาทนะครับ สายพระเนตร แม่ฟ้าหลวงครับ ตัวนี้ก็ด่างสวยเลยครับแม่ฟ้าหลวง หลอดใหม่ขึ้นมาก็สวยเลยนะ ก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นองคุลิมานกับใจนะครับไซส์ใหญ่เลยนะไม้อยู่ในกระถางสี่นะครับ ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเอานะ ขายไปเบาๆนะครับ50 บาท องคุลิมานกับใจ ตัวนี้เป็น เศรษฐีริมนาคนะครับ เขาชื่อเศรษฐีริมนาคนะ เป็นไม้ทรงใบสวยๆนะครับ ก็ไปที่50 บาทเศรษฐีริมนาคนะครับ อันนี้เป็นไม้ใหม่ครับ เป็นลูกทศกัณฐ์นะ เป็นไม้ด่างเหลืองอมม่วงนะครับ ก็แบ่งไปแล้วกันครับ ไม้ผมทำขึ้นมาเองนะตัวนี้ก็ไปที่50 บาทครับ ลูกทศกัณฐ์นะไม้ใหม่ อันนี้ก็ หนุมานไม่ใช่ทศกัณฐ์ลงสวนนะครับ ทศกัณฐ์ลงสวนก็ไปที่50 บาทนะครับกำลังกัดสีนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ด่างใบป้อมกลมนะครับเขาจะกัดด่างแดงๆแบบนี้นะ ตัวนี้ก็ให้ไปที่50 บาทนะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นลูกไม้อึ่ง นี่ลูกไม้อึ่งตัวนี้ด่างสวยๆเลยนะครับ ก็ไปที่50 บาทนะครับลูกไม้อึ่ง อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ พร้อมผ่านะครับตัวนี้ อันนี้เป็น อะไรนะ ทอง อะไรพ่อค้าลืมไปแล้ว ทองเศรษฐีนะครับนึกชื่อไม่ออก <laughs> โทษทีครับ ทองเศรษฐีไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าไม้นานมากนะครับเอาไปผ่าได้เลยนะ ทองเศรษฐีต้นนี้ ขอที่250แล้วกันนะครับ ทองเศรษฐีนะไซส์ใหญ่มากๆเลยครับสวยๆ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ เมล็ดนะครับ กัดสีชมพูหวานๆแบบนี้ ตัวนี้ก็เอาไปที่150นะครับ เอาไปผ่าได้เลยนะ ไม้นานมากแล้วครับ ขอที่150 บาทพอ อันนี้จะเป็นองค์หญิงทองม้วนนะครับ ทองม้วนเอาไปที่150 บาทนะครับ ไม้อยู่ในกระถาง6เลยนะ อันนี้ก็ ใหญ่เลยครับ ราคาลืมชื่ออีกอะ อะไรนะ นึกชื่อไม่ออกครับ ทองอำไพโอ้โทษทีครับนึกได้ละ ทองอำไพนะครับนี่ไซส์ใหญ่ๆกระถาง5นิ้วล้นมากๆตัวนี้ขอที่150นะครับ พึกใหญ่มากๆแล้วครับใหญ่กว่าที่ขายไปชุดก่อนๆนะเขาโตขึ้นนะครับ ขอที่150 บาทนะ เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งตู้นะครับ ครับมาดูตู้นี้กันต่อนะตัวนี้จะเป็น ไม้ไซส์ใหญ่นะครับไม้ไซส์แบบ ถาง5ล้นๆไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองม้วนนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยม้วน ไซส์นี้เอาที่100นะครับกระถาง5นิ้วเหมือนกันนะ หนึ่งทองม้วน ตัวนี้เป็นเสน่ห์เมืองลาดแผงนะครับ แผงใบ ออกจะห่อๆจะม้วนนะครับ ไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วเลยนะครับเสน่ห์เมืองลาดขอที่200 บาทนะครับสวยๆเลย อันนี้จะเป็นพุทธคุณนะครับตัวนี้สวยเลยนะผมคัดตั้งแม่ไว้ก็แบ่งไปที่100 บาทนะครับพุทธคุณ หน้าสวยๆนะ นี่เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ ตัวนี้กัดสีมาสวยมากแล้วกลมเป็นถ้วยเลยนะ ไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะครับผมตั้งแม่ไว้สวยๆเลย ขอที่300นะครับลูกไม้ตัวนี้ หน้าสวยครับ เสน่ห์เมืองลาดแผงอยู่นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ กัดลายสวยเลยครับต้นนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะครับขอที่250นะครับเสน่ห์เมืองลาดนะ ไซส์ใหญ่ครับ ถ้วยฟูแผงนะครับตัวนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วล้นมากๆนะครับถ้วยฟู เป็นถ้วยฟูแผงนะครับ ตัวนี้ผมตั้งแม่ไว้ใครสนใจขอที่400นะครับถ้วยฟูต้นนี้นะสวยๆเลย อันนี้เป็น หนุมานหักสวนนะครับ5 นิ้วสวยๆตัวนี้เอาไปที่100นะครับหนุมานหักสวน เป็นไม้สวยอีกหนึ่งตัวครับหักสวน ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สนใจต้นไหน โทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ สะดวกโทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับจะมีค่าส่งเหมาอยู่ที่50 บาทนะครับ สำหรับท่านที่โอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางผมคิดไปราคาเดียวกันเลยนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอนสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ